อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้นะครับนักเรียนชั้นม หนึ่งทับสองอ่าเรียนรายวิชานาฏศิลป์กับครูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งอ่าคาบนี้เราจะเข้าสู่นาฏยศัพท์เบื้องต้นนะครับ การสอนนาฏยศัพท์เบื้องต้น นักเรียนพอมีความรู้กันหรือยังครับ ยังไม่มีเลยอ่าวันนี้นะครับครูจะมาเข้าสู่บทเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับนาฏยศัพท์และภาษาท่า ซึ่งนักเรียนต้องได้เรียนในภาคเรียนนี้นะครับ เป็นรายวิชานาฏยศิลป์เบื้องต้นนะครับ ซึ่งนาฏยศัพท์มีไว้ทำไม อ่าใครพอรู้ไหมว่านาฏยศัพท์มีไว้ทำไมลูก อ่าลองดูซิลองคิดดูซิ นาฏยศัพท์คืออะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะนาฏยศัพท์คือท่ารำนะที่ใช้ในการสื่อภาษาอ่ะทวนอีกครั้งพูดตามครูนะครับนาฏยศัพท์คือ
นาฏยศัพท์คือ
อ่ะท่ารำ ที่ใช้ในการสื่อภาษา
ที่ใช้ในการสื่อภาษา
อ่ะแทนคำพูด
แทนคำพูด
ฉะนั้นนะถ้าคุณครูถามว่านาฏยศัพท์คืออะไรนักเรียนตอบได้ทันทีว่าคือท่ารำที่แสดงแทนคำพูดนะครับซึ่งวันนี้คุณครูได้มีกิจกรรมมากมายที่จะมาให้นักเรียนรู้จักกับนาฏยศัพท์เพิ่มมากขึ้นนะวันนี้คุณครูเตรียมเกมเตรียม PowerPoint นะและก็มีกิจกรรมใบงานใบความรู้ที่จะให้นักเรียนนะลองอ่าทำดูว่านักเรียนรู้จักภาษาท่าหรือนาฏยศัพท์มากพอหรือยังอ่าถ้าพร้อมแล้วปรบมือหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งอ่านั่งตัวตรง โอเคมหนึ่งทับสองทำไมน่ารักจังเลยลูก อ่ะทีนี้นะครับก่อนที่จะเข้าสู่ การชมใบความรู้นะว่านาฏยศัพท์ มีท่าอะไรบ้างมีการดำเนินการยังไงบ้างมีวิธีการทำยังไงบ้างคุณครูได้มีใบความรู้นะครับมาให้นักเรียนเดี๋ยวจะเอาใบความรู้นี้ให้ดูกับ PowerPoint ไปด้วยกันนะครับโอเคไหม
โอเค
อ่ารบกวนแจกให้คุณครูด้วยนะครับ ไหนนักเรียนลองจีบดูสิลูกเอามือขึ้นมาจีบดูสิ อันนี้เรียกจีบ อ่าจีบนะครับเรียกจีบอ่านักเรียนลองตั้งวง อ่าตั้งวงตั้งวง อ่านักเรียนจะเห็นสองท่านี้อยู่เป็นประจำถูกไหม อ่าในนาฏศิลป์ใดๆก็ช่างนักเรียนจะสังเกตว่าเฮ้ยทำไมเขาต้องจีบเฮ้ยทำไมเขาต้องตั้งวงนะครับนั่นคือลักษณะ ของ ภาษาท่านะครับหรือนาฏยศัพท์เบื้องต้นวันนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนดูใบความรู้ที่ครูให้ควบคู่ไปกับการดู PowerPoint โอเคไหม
โอเค
อ่ะ ครูมี PowerPoint อ่าเกี่ยวกับสื่อการสอนอ่าเรื่องภาษาท่าและนาฏยศัพท์อ่าวันนี้เรามาดูว่านาฏยศัพท์เบื้องต้นที่เราจะมาดูวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกท่าที่หนึ่งครับนักเรียนจีบหงายอ่าลองทำดูสิครับจีบหงายของว่าใช้หัวแม่มืออ่าใช้หัวแม่มือไปจรดกับนิ้วชี้และกรีดนิ้วทั้งสามออกเรียกว่าการจีบอ่าจีบหรือยัง
ดีแล้วค่ะ
อย่าจีบคุณครูนะ อ่าเล่นไม่ได้แล้วนี่อ่าต่อไป อ่าอันแรกนะครับการจีบบอกว่าจีบและกรีดออกเรียกว่าจีบหงายพูดตามครับ
จีบหงาย
อ่าจีบหงาย อันที่สองอ่าจีบและคว่ำมือลงเรียกว่าจีบคว่ำ
จีบกว้าง
อ่าจีบคว่ำต่อไปอันที่สามเหมือนที่ครูบอกจีบปกข้างอยู่ระดับอะไรลูก
แง่
อ่าไหล่ไหล่ไหล่ก่อนนะลูกอ่าไหล่นะครับ อาจีบปกข้าง พูดตาม
จีบโบกข้าง
ต่อไป อาจีบส่งหลังลูกนักเรียนลองลุกขึ้นดูสิลูก นักเรียนลองลุกขึ้นอ่ะการเอามือจีบเหมือนเดิมจีบเหมือนเดิมแล้วส่งไปด้านหลัง เรียกว่าจีบส่งหลังโอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคนะครับ อ่ะเมื่อกี้ที่คุณครูให้ดู PowerPoint มีใครยังสงสัยไหม
ไม่
มีใครสงสัยไหม
ไม่
จริงเหรอ อ่ะเมื่อกี้เรามาดูภาษาท่าเบื้องต้นใช่ไหมลูกที่ครูบอกไปว่าเมื่อกี้เขามีท่าอะไรบ้างมีจีบอ่าจีบจีบอ่าจีบจีบขึ้นมาแล้วจีบขึ้นมา โอเค หลังจากที่พวกเธอทำใบงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว พอจะรู้จริงหรือเปล่า
รู้จริง
รู้จริงนะ ครูมีเกมไหมพวกเธอเล่น อ่า ซึ่งเกมนี้มีชื่อว่าบิงโก นาฏยศัพท์ เคยเล่นไหม
เคยค่ะ
ครูมีเกมอีกหนึ่งเกมนะจับคู่ทีนี้ครูจะมีเกมจับคู่คำศัพท์อ่ะเกมนี้เล่นยังไงคุณครูจะ ให้สี่กลุ่มแข่งกันอ่าสี่กลุ่มแข่งกันซึ่งให้ต่อท่าภาษาท่ากับคำศัพท์ลงในโต๊ะเรานี่แหละเรียงให้มันถูกอ่าตามที่เราดูจาก PowerPoint เมื่อกี้ยังจำได้อยู่ใช่ไหม
ค่ะ
จำได้อยู่เนาะเดี๋ยวทีนี้ให้นักเรียนลองแข่งกันครูจะจับเวลาให้คนละ เอาอะไรดี เอาอะไรดี หนึ่งนาทีเร็วไปไหมลูกเอาเท่าไหร่ครับเอาสักสองนาทีโอเคไหม ครูจะเริ่มจับเวลาสามนาทีเฮ้ยสองนาทีดีกว่าสองนาทีนับหนึ่ง สองจับคู่ภาพ มีกลุ่มที่ชนะแล้วนะครับเป็นกลุ่มของ น้องปาล์มอัปรบมือให้เพื่อนด้วย อ่านี่คือผู้ชนะนะ อ่านักเรียนพอจะเข้าใจวิธีการอ่าจับคู่ภาพแล้วก็ภาพได้ใช่ไหมลูก
ค่ะ
นักเรียนจำภาพได้ใช่ไหม
จำได้
อ่าจำลักษณะภาพท่าได้อ่าถ้างั้นเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียน เก็บเกม แล้วมาฟังบทสรุปของทั้งหมดวันนี้นะครับว่าที่เราเรียนมานาฏยศัพท์ตลอดหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนักเรียนพอจะเข้าใจจริงๆไหมอย่างที่ครูเล่าไปต้นชั่วโมงใช่ไหมลูกว่าทำไมเราถึงมีนาฏยศัพท์ทำไมเราถึงมีภาษาท่า นาฏยศัพท์และภาษาท่าเป็นการ ทำท่าล้อเลียนแบบ เป็นการทำท่าให้มีสิ่งที่จดจำนะครับอ่าก็เลยสร้างนาฏยศัพท์ขึ้นมา ทีนี้นาฏยศัพท์เนี่ยใช้ในการทำอะไร ใช้ในการสื่อภาษานะครับใช้ในการสื่อภาษา ของภาษากายจากนาฏศิลป์ให้คนทุกผู้ชมรับชมได้รับรู้ว่าเรากำลังทำอะไร อ่าโอเคถ้าเข้าใจแล้วอ่ะคาบนี้คุณครูตามจะมอบหมายการบ้านอ่าให้นักเรียนกลับไปทำต่ออ่าโดยให้นักเรียนลองบันทึกท่ารำนาฏยศัพท์นะครับบันทึกท่ารำนาฏยศัพท์ลงในสมุดจำวิธีการบันทึกท่ารำได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อ่าโอเคจำบันทึกท่ารำได้ปหนึ่งทับสองหวังว่าจะส่งงานครูนะ
ค่ะ
อ่ะขอบใจมากๆนักเรียนเข้าใจในนาฏยศัพท์จริงๆเนาะ
ค่ะ